สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายทองเด้อจ้า โอ้ย เห็นฮอดผ้าฮอดแพร ผ้าขนหนู อันยายทองไป อั่น เที่ยวกรุงเทพเราก็มาจ้า โอ้ย แต่มันไปหลายมื้อ สามสี่ห้ามื้อจ้าพี่น้อง ไปนอนโรงแรมมันสูงสูง ไปเห็นหม้องสูงสูงก็แข้วว่องคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> อั่น เอาให้ เอาให้พี่น้อง อั่น เอาสู่พี่น้องเบิ่งแหน่แล้วล่ะจ้า แต่ว่า อั่น สิทยอยให้ อั่น ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ อั่น คำว่าไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นว่าสันดิ้นสันโดดอยากไปดอก ลูกเพิ่นไปธุระ เพิ่นไปพบปะ อั่น ครูบาอาจารย์เพิ่น เพิ่นก็เลยให้ไปนำจ้า ก็ได้ไปเห็น อั่น หม้องสูงสูงพู้น อั่น ไปมื้อแรกเนาะก็ไป อั่น ตลาดน้ำอัม อัม อัมพวาบ่เหรอ เออ แล้วก็ไป อั่น อิหยังสูงสูงนั่น อั่น อั่น ตึก อั่น ตึกคิง คิงพาวเวอร์จ้า อั่น เจ็ด เจ็ดสิบแปดชั้นจ้า อืม อั่น อั่น ไปเบิ่งความสูงก็ย้านตั่วเนาะ ของผู้เฒ่าเฒ่าแล้วมันก็ย้านตั่ว เออ ไปได้บ่ ขึ้นได้บ่ อื้อ กูไปก่อนนะ คือส่าคือลือแท้ว่าซั้น ยายว่า อืม อั่น บาดนี้มื้อ มื้อ มื้อ มื้อหนึ่งก็ไปอีก อั่น ไป อั่น เอเชีย เอเชียทีคว่าซั้นชื่อเพิ่น อืม มันสิมี อั่น บักปิ่น อั่น อั่น ชิงช้านั่นล่ะ อ้าว กูคือบ่เคยขี่ชิงช้าสู ขี่บ่ขี่บ่เขาว่า เอ้า ลองเบิ่งว่า ยายว่า เอ้า ลองก็ลอง อืม ขึ้นก็ได้ หยุมหน้าเอิกไว้อยู่นั่นล่ะ อืม เออ ก็ไปเห็นกรุงเทพเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาหั้นนะจ้ะ เออ ก็ดีอยู่ก็ม่วนอยู่ อืม ให้มันไปเห็นซะ เกิดชาติเดียวว่าซั้น เขาชวนไปไปโลด บัดนี้ อั่น มื้อที่สามมา อั่น ไป อั่น อั่น ไปตึก อั่น ไอคอนสยาม พี่น้อง อั่น อั่น ก็ไปเห็นความยิ่งใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อั่น บ่มีเงินซื้อดอก มีแต่แนวแพงแพง แต่ว่าไปเห็นความยิ่งใหญ่ ความ อั่น มโหฬารของเพิ่น การสร้างการอิหยัง โอ๊ย ตื่นตา อั่น อยู่บ้านนอกเรามันบ่มีเนาะ ก็ไปมีแต่หม้องจั่งซั้น แล้วก็ค่ำมาหั้นก็ไปลงเรือกินข้าวอยู่เทิงดาดฟ้าเรือ อั่น เรือสามชั้นพี่น้องเอ๋ย จั่งว่ายายว่า เออ กินอยู่ตารางมันบ่ม่วน อั่น ขึ้นไปกินอยู่เทิงเทิงพู้น มันร่องน้ำแม่ แม่น้ำเจ้าพระยา ยายก็บ่กล้าเหลียวลงแหล้ว ยายย้านเนาะ อืม ถ่ายรูปก็เทิงสั่น เออ เทิงอยากเห็น แต่ว่าก็งามอีหลีพี่น้อง เรือค่อยย้วยย้วยย้วยไปเนาะ อั่น อั่น ไฟเนาะ กลางคืนมาไฟของ อั่น โรงแรมห้องพักหม้องหั้นเพิ่น เพิ่นประดับไฟได้งามอีหลีจ้ะ อืม ก็ ก็คิด ก็ถือว่าสวยงามจ้ะ จั่งว่ายายก็ ยายทองก็เลยว่า เออ ชีวิตเดียวเกิดทีเดียว คือบ่ได้ไปอีกหั้นล่ะ มันจั่งใดก็บ่ได้ไปอีกจ้าพี่น้อง โอกาส โอกาสมีก็ถือว่าโชคดีอยู่ อั่น เกิดชาติเดียวเนาะ อือ บ่ได้เห็นอีกดอก นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าหัวกะมา คึดฮอดห่มตากบว่าซั้นพี่น้องไปพักโรงแรมใหญ่ๆสูงๆ กาบ่คือห่มตากบเราดอกคือชาติกำเนิดเรามันส่ำนกส่ำกานี่ล่ะเคยอยู่นำร่มไม้ร่มตอกเนาะ เออ ก็ดีก็เทิงดีก็ได้กำไรอยู่ดอกกำไรชีวิตกำไรก็ได้ไปเรียนเรียนรู้ อือ อั่น เว้าผิดเว้าถูกยายคันเว้าสิเว้าอันหนึ่งก็ไปไปออกอันหนึ่ง อือ ผู้เฒ่าเป็นแนวนั้น อั่น ได้เรียนรู้ อั่น อั่น สิ่งใหม่ใหม่แนวใหม่ใหม่เนาะ ห้องน้ำห้องท่าเพิ่นแต่ละหม้องไป ก็มีแต่แนวใหม่ใหม่เป็น เอ้ย บ่ได้กดยากจั่งซี้นะพี่น้อง อือ อั่น ว่าแต่อั่นเราเข้าห้องน้ำว่าแต่ลุกขึ้น อั่น มันก็เปิดน้ำเองมันจั่งซี้นะจ้ะ มันก็อัตโนมัติเบิด เอ้า ซั่งมาดีแท้สู ยายว่า อั่น คันผู้ใดขี้คร้าน อั่น หรือว่าลืม กันลืมกันคนขี้คร้านได้เลยนะจ้ะ ลุกขึ้นมันก็เทน้ำเองมันสิไหลจากจากโลด โอ๊ย จั่งมาดีแท้ว่า เออ นั่นล่ะกำไรมันพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งห้องน้ำแบบ บู๊ย ว่าอยู่ อยู่ในอวกาศว่าซั้นเถาะว่า <laughs> หาห้องน้ำแบบหรูหรา แบบสากลแบบมีแต่คนต่างชาติพี่น้อง เขาเจ้าฮอดบ่ใส่แมสใส่เมิด โอ๊ย ลางโตยังย้านเสย ติพี่น้องแหล้ว ยังกล้าถือกล้องไผกล้องมันหนูทางถ่าย อั่น ตึกสูงสูงนั่นแฮ่งค่ำแฮ่งมืดเท่าใดแฮ่งคนแฮ่งหลายแฮ่งขึ้นไปเบิ่ง อั่น ฝนก็บ่ตกเบิ่งดูแหล้วพี่น้องยามฝนปานใด ฝนก็บ่ตกก็ถือว่าโชคดีอีหลีอีหลอพี่น้อง มาฮอด บาดนี้กลับมามาฮอด อั่น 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 ฟาร์มโชคชัยพี่น้อง บัดขากลับนั่นมา มากินข้าวเที่ยงอยู่หั้น ลุกออกมาสิมาขึ้นรถมาก็สิบ่ได้จนว่า อั่น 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 พนักงานเพิ่นเอา อั่น เอาคันยูใหญ่ อั่น อั่น กั้งมาส่งขึ้นรถพี่น้อง มึงดูแหล้ว อยู่กรุงเทพไปเที่ยวซะแท้บ่มีฝน เออ ก็ถือว่าโชคดีว่าซั้นดอกว่า เออ ก็ถ่ายรูปได้หลายอยู่ก็ตามประสายายล่ะเนาะ อั่น บ่แม่นมือกล้องมือหยังดอก อั่น ถ่ายตามประสาล่ะกล้องน้อยน้อยยาย อือ <laughs> แต่ว่าบางอย่างก็เอาลงให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันย้านมันติดหน้าติดตาหรือว่าติดเพลงติดหยังเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาลงน้อยน้อยหนึ่งดอกมัน อั่น ก็คือเว้าให้ฟังหั้นล่ะว่า อั่น อั่น โทรศัพท์ยายเครื่องน้อยน้อยแรงน้อยน้อยจ้า เฮ็ดยาวยาวก็บ่ได้ดอก มันลากบ่ไป เว้าง่ายง่าย <laughs> จักเฮ็ดเฮ็ดหยังเดะล่ะเนาะ ยายก็คิดม่วนนะจ้าพี่น้อง เออ อั่น ก็ประ ประสาผู้เฒ่าหั้นล่ะ อย่าถืออย่าสาเด้อจ้าเด้อ จั่งใดผิดพลาดจั่งใดก็ขอประทานโทษขอประทานอภัยเด้อ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเนาะจ้าเนาะ ผู้ อั่น ผู้ให้กำลังใจก็มีอยู่จ้า ก็มีอยู่ มี มีผู้เบิ่งยาย เอ้า เบิ่งแล้วก็ เออ หัวขวัญยายซื่อซื่อนั่นล่ะเด้อ เออ หัวขวัญ โอ๊ย ยายอันนี้คือเป็นแนวนี้ <laughs> แม่นหยังคือเอาหยังน้อมาให้เบิ่งจอกหลอกแจกแหลก มันก็ส่ำยายนั่นล่ะ คนบ่ได้หนังสือเนาะจ้าเนาะ ส่ำนั้นล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบบุญขอบคุณ โชคดีมีแรง อยู่ดีมีแรง อั่น ให้ร่ำให้รวยซุผู้ซุคนเด้อจ้าเด้อ สำบายดี สวัสดีจ้า <laughs>